โตแฮงเดียวเลยทุกคนเอ้ย ท่านนี้ก็มีทุกคนเอ้ย นี่ได้ห้าโต นี่ นี่ เอ้ย นี่ ตัวนี้ก็ นี่ออกแล้ว มันจะเป็นนางแล้วนะ ปาติโต มึงลง ลง ลง เบิ่ง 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 อย่าบัง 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 ปาติโต ทุกคน คุณน่ะ มันได้หลาย เดี๋ยวสะปัดก็สิได้เลาะมือก่อนทุกคนเอ้ย มันได้หลายขึ้นเลยนะ อ๋อ ได้หลายกว่าครั้งก่อนอีกทุกคนเอ้ย กราบทักทายสบายดีและกะสวัสดี FC ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามและกะฮับชมช่องสะปัดถาสาวลาว สบายดียามมื้อแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามมื้อแลงมื้อนี้นา สะปัดว่าสิไปหาอยู่หากินคือเก่าแล้วทุกคนเอ้ย มื้อนี้นะว่าสิไปก้านแมงหว่างนะ ไปสามคน น้องสมปองแน่ แล้วก็พ่อสีข้ามเพิ่นพาไปก้านนะ หลานบ่ได้ไปนำที่นี่นะ ที่เฮาไปกันสามคน เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิได้ไปนะ ที่เขาเจ้าก้านก่อน เพราะว่าอยู่ใกล้ๆหน้านี่ทุกคนเอ้ย ติดตามแคมไม้แคมหน้าสะปัดได้ละ เดี๋ยวเลิกกันไปติดตามเบิ่งนำเดียว แม่นมันสิออกบ่ คันมื้อมันอ่อน มันอ่อนหลายทุกคนเอ้ย เดี๋ยวนี้นะสะปัดก็ไปได้ก้านเถิงนะ คืนวานนี่ก็ปูก้านนะ เดี๋ยวมื้อนี้สะปัดสิว่าสิไปก้านนะ สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ
ไปหัวใหญ่เลย
หน้าเลย สบายดีป้าลุงดู สบายดีป้าลุง มื้อนี้อันน้องสมปองสิไปก้านแมงหว่างมื้อนี้ ไปติดตามเบิ่งน้องสมปองเด้อนะ ไปก้านไปเลย
ไปหวาง
เดี๋ยวเฮาไปก็เลยทุกคนเอ้ย น้องสมปองมันก็เตรียมโตแล้วนะ เพิ่นไปนำเทนอินเทนนี่กะ เพิ่นถือของนะ ไปเดินทางไปเลยทุกคนเอ้ย เพราะว่ายายเขาก้านก่อนนะ คือมาน้อย จะเกือบลูกนะ เอาไหมล่ะ เดี๋ยวเฮาไปก่อน มื้อนี้นะมืดฝนว่าละฝนตกก็มีตกใช่ไหมแม่น้องเอ้ย ฝนมีตกจำภาพเลยแม่ๆอยู่ สะปัดระยะมันตกเด้ มืดค่ำมาแล้วก็ฟ้าฮ้องฟ้าดัง แล้วพัดมีตกซ้ำ มืดอยู่ตอนนี้ก็ ก้านเพิ่นก็จะไปนำอีก น้องสมปองเพิ่นก็ได้ ไปสามคนนะหมดเลยนี่นะ นำขามาการกินได้ทุกคนเลย คุณนะ นี่เนี่ยไปรับไปหินยาเอา ตัวนั้นก็ไม่ไข่นะเดี๋ยวนี้ก็เอาหอบบนกาเลยทุกคนมันละมีบ่ ไม่รู้มีทำเนาะ นี่มันมีอ้อทำนะ มีฮอด มีให้โอ๊ตเลย อ่ะงู เดี๋ยวพอเห็นแล้วกู ฮะ บอก มีอยู่ทุกคนเลย แต่ปัดกามาตามคำเรียกร้องนะมาการอีกแล้วทุกคนเอ้ย นี่ ตัวบางใหญ่เลย ฝนก็จะตกอีกแล้ว นี่ สองโตทุกคนเลย อันนี้ก็ สามโตพุ่นนะ นี่ ตัวนี้ก็ อ่ะผู้ไปเอาผู้ถ้าไปเอาผู้ อ่ะมึงโง่ตัว โง่ตัวใหญ่ทั้งหมด นี่สามโตทุกคนเลย
ทำไมเยอะคุณนะ
พูดก่อนอ่ะ เอามึงเยียบไว้ลูกเอาตัวลุกไปพี่ มาเอาตัวนี้นี่นี่ นี่นี่ฟ้านี่ฟ้านี่ หลายตัวทุกคนเลย นี่ตัวนี้ก็ อ่ะตัวนั้นก็ กกนั้นก็ มาพี่มาพี่ หาอีแล้วตัวนี้ละลองโต๊ะ นี่แห้งหัวทุกคนเลย ปลาสีข้ามหอยปลากระลายนั่นสี่โตทุกคนเลย นี่กระปัดกะ กกนี่มีสี่โตทุกคนเลยสปอร์ตที่เลาะไอ้กาสี่ตัว นี่ จับ ปลาติโตโตทุกคนอันกกนี่นะสี่โตพุ่นนะ งามอะไรนะ จับเนี่ยพุ่นนะ เดี๋ยวจะปัดเอาก่อนนะ สี่โตเฮงเดียวเลยทุกคนเลย พันนี้ก็มีทุกคนเลย นี่ได้ห้าตัว เออ ฝนก็ตกทุกคนเลย กกนี่ได้ห้าโตทุกคนได้ไหมเนี่ยโตเองง่ายตรงนี้ นี่
ตลาดแล้ว
นี่หลายห้าโต เดี๋ยวเราเลาะไปการด้วยกันทุกคนเลย นี่ตัวนั้นกะ ไปเอามาลูกไว้ก็มันกระจับนะทุกคนมึงนี่ นี่นี่พี่พี่พี่เลยนี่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  นี่ หยิบเอาไอ้ไว้ฝนตกแล้ว ตัวนี้กะจักกระปุกกระโปดตามมันต่ำๆนึงทุกคน
ไปแล้วนะ
ซามันเออซามันไปไปไหนอีกไป เอาตัวนั้นไปเอาไป มันจะโปกตัวนั้นไปเอานะมันอยู่ตามต่ำๆทุกคนเลย การมันนี่กับเพื่อนก็จะมานำอี ตามต่ำๆนี้มันอ้อชาบมันเลยทุกคนมัน ไปไป อันนั้นนี่อ้อแล้วบ่อ้อแล้ว นี่ตัวนี้ก็ มันต่ำนึงไต่ขึ้นมา สาบมันก็ สาบมัน สาบมันอยู่ทุกคนเลย ลายดีอโหลมึงดู ลองทำโตเลยนะ นี่ นี่ เอ้ยนี่นี่ก็ กกนี้ก็อ่ะ นี่ทุกคนตัวนี้ก็ หยิบเอาละ นี่มาเอาพันนี้อีก นี่พันนี้พันนี้อ๋อเดี๋ยว มาอยู่เทิงพวกอะ หยิบเอาโหสามโตเลย หยิบเอาลูกมาจับเอานี่พันนี้อีก นี่เทิงวะ ไม่เอามะ นี่ คือจะอ่อนทุกคนเลย เยี่ยงดีอยู่เลย มันตัวนี้ออกละ มันอยู่น้ำตามอันนี้แหละ กุกไม้ เนี่ยตัวออกเนาะ ออกมาคืน ว้าทุกคนเนี่ย โกงนั่นกะโกงนี้กะ นี่นะ เมื่อคืนนี้ก็เข้ามาการในห้า60ตัวพวกนี้ จะอ่อนทุกคนเอาสี่โตพุ่นนะ เป็นตาจะอ่อนมั้ง สองสามโต ปลาทุกคนมึงนี่ติดกำสะปัดนะ เดี๋ยวไปซื้อของก่อน เรามาสิครับน้องกระป๋องเป็นการได้หลายบ่ เอาละอ่ะ เอาหลายๆแล้วเมียหลายๆแล้ว ปลามันออกจับมันตามนี้แล้วก็หลาย อ่ะ
ว้าว ว้าว
ไปไปการเราเอาทุกคนเอ้ย คุณนะเราเอาคุณนะ เอานะ ตัวนั้นกะ ตัวนั้นกะไปเอาลูก เอานี่เอาตัวนั้นโอ๊ต ถือว่าหมานนี่นะมันนี่ถือว่าได้นะ กกเลยก็มีทุกคนเลย ดูเลย ว่าจะพูดสามโตสองสามโตเฮงเดียว นี่ก็ทุกคนเอ้ยกกนี่ก็ จะอ่อนมันเด้ โอ้ยลมได้ลูก เอานะ มันมีเอามันมีเม่นเอาละเอาให้น้องกระบอกไปเอา ไปเอา จะอ่อนนะ
ไม่ได้เลยตรงนั้นนี่
จิรีบตัวนั้นนะตัวนั้นตัวลูกเอาตัวนั้น เออไป รอพี่ ดักมันได้นี่บอก ไปหาแล้วบ่ จิรีบอยู่เอาละ เอาละไปได้พอ
นี่นะ
ตามไปนะ
เลาะไปทางอันอ่างกระพุ่งผู้ อันบุ้งพุ่นนะ เอาลูกอ่ะ นี่ออกละ ไปเลาะพุ่นนะ อ่ะตัวนั้นกะสองตัวพุ่นไปเอาไว้ลูกไป เอาตัวไม้ตั้ม มา ตั้ม นี่เขามาหาทุกคน มันออกแล้วลูกเอ้ยพวกเอาไปเอาพวกตั้มมันออกแล้ว ออกมากันหลายตัวอ่ะต่อพวก หิมเอานี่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  นี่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  ไป
ว่าเข้าไหมนะ
มันออกแล้วลูกตกห้ามแล้วทุกคนเลย ตอนนี้นะ ฝนก็ตกแล้วนะ น้องคือโปเพื่อกันย่างโป้มโป้มไปเลย โอ้โหกะ ย่างมากันไอ้พ่อปุ๊บก็หลายอยู่ พูดยังไงเลาะไปก้านนะโอ้ยพูดได้ ไป มาก็เซ่ๆออกมานั่น มันออกแล้วลูก ไปไหน เอาไหนพ่อพูด เราสิขาดบัตรการนะมึงใช่เลย เอาตัวเราขึ้นสูง ขึ้นสูงแล้วโอ้ตัวนั้นนะ
นะนะ
ตายไปดิ
นี่นะข้ามเลยนะ
เจอ
นะนะ
ว้านี่ เอาเสื้อของ
ห้าสองตัว
โอนตุ้ยนะพวก ว้าทุกคนเลย
ว้าว
เนี่ย มาเลยนะ
หูนะแม่หูนะ
ตัวก็หูพอดีเป๊ะเลยบ่นะ
นี่นะเบิ่งรู้
นี่เลย
แต่มาปีแท้อุ่มกัน เป็นห้องเนาะ
ว้าทุกคน ง่ามันมีสามตัว
ส่งคุณ
นี่ ตัวนี้เนี่ยมันเยอะอ้อทราบมานั่งลูก
แก่กองถือ
บ่ต้องคุณตา
ลูก
ต้องนะ
ทุกคนเลยตุ้ยแล้ว
เป็นไง
งอได้ไปแล้วงอนะ
เจ็ด
นี่เลย
เก้า
งอแม่
เนี่ยเห็นแล้ว
โอ้
อ่ะเอานะพ่อ กล้าแล้วบ่อยู่บนนั้นนะโอน อยู่แถวนี้นะกล้าแล้วบ่
มันก็ต้อยมันงอนได้
ตัวน้อยๆพ่อจะไปได้รับพี่น้องแล้ว
ที่แม่ได้
ทุกคนเอ้ยมันเยอะนะมันนี่ มันกำลังเยอะนะ
ตัวใหญ่นั่นแม่บอก
นี่
อูมะ อูมะ เออตัวใหญ่ หู แก่หน่อย
อันนี้ก็ โอ้ไหวนี่ ปกติมันดึกประมาณมึงทุ่มสองทุ่มทุกคนมันเอาอันนี้นะสปัดมาการตาหัวแรงต้นนะ
ตัวใหญ่
คือเฮ้ยพอถือนะมันนักมันหลายๆนะ
ไม่เห็นนะ
ป้าตาหัวแรงก็เยอะ
นับเอาแม่นะ
โอ้
มาก็ได้ เออ
ไม่ได้พอปุ๊บ
พี่
นักการมีน่ะสามคน โมนขนาดทุกคนเลย กุกเลยกับกุกนั้นมันมีนะ มันอ้อ
นั่ง
มันอ้อตามกุกต่ำๆนี่
ไปแล้วพี่
มันจะอ้อแล้วนะ เดี๋ยว มันอ้อแล้ว มันจะเป็นหน้าแล้วนะ เดี๋ยวสิได้การละมือนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่านี่ก็ได้หลายเต็มละ พอกินแล้วนะเดี๋ยวพัดก็สิได้หาเลาะการมือก่อน พุ่นละ เลาะหาพุ่นละ การลำไปลำมากก็มีเลยทุกคนเลย ไป อ๋อทางเก่าบ่อ๋อทางเก่าทางไผ่พี่ แล้วเลาะพี่ อ๋อทางเว้ย เอาพี่เลาะพี่มือไปเลาะมือ เลาะมือ
ถ้าใครงูหลายผมแม่
เดี๋ยวมาเยี่ยมก่อนเอาใครมาดูลูก
เอาเด้อ นี่ มันเป็น
เอออัดใครก่อนใครบ่รู้อีแม่เยอะเขาเบิ่งนี่
มันออกได้
มันทะละอ้อมันทะละอ้อไม่มันมีปีบิน ปาติโตมึงต้องลงบังบัง มึงอย่าบังอย่าบังอย่าบัง ปาติโต ทุกคน คุณน่ะ มันได้หลาย เดี๋ยวสปัดก็สิได้เลาะมือก่อนทุกคนเอ้ยสปัดก้านน่ะผลยิ้มยิ้มผลตกทุกคนเอ้ยบัดยาการบัดเลาะมือแล้วผัดผลก็เอิญนะ เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งกูก็สองกกแล้วก็มันละมีบ่ ทุกคนตอนนี้กาสปัดก็มาฮอตเทงนะเดี๋ยวเขามาไข่บุกก่อนเดี๋ยวเขาสิมาเทาะ อันบะอันนั้นแกะแล้วก็โคนะทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเขามาเทาะก่อน ปาดได้หลายกันนะเดี๋ยวเขามานับมันก่อน ให้จักโตนะ
ที่
เดี๋ยวเขามาเทาะก่อนทุกคนเอ้ย เขามาได้หลายเขามาได้หลายใช่ไหมนะ ปาดได้หลายกว่าครั้งก่อนไอ้ทุกคนเอ้ย บักหลาย แต่ปัดกาสิได้เย็นแกะแล้วก็สิได้เย็นเอาไปโค้ก่อนทุกคนเอ้ย ทุกคนในบักหลายๆนึงนะ ตัวเดี๋ยวสปัดสีลองนับมันจะโตเลยดิ มันพอมันหลายๆกว่าครั้งก่อนนะบีบมันเตะนะ นี่มันออกมาทุกคนเอ้ย เดี๋ยวปัดที่ลองนับแล้วก็มาอันแกะแล้วก็สิได้โค้สิได้หายอยู่กินกันทุกคนเลย เพราะว่านี่ก็สปัดกันยังไม่ได้อาบน้ำนะ นับแล้วได้113โตทุกคนเลย ได้100ปลายนะ ได้113โตเท่านี้นะเพราะว่าไปการ3คนเด้ถ้าก่อนนี้ไปการกับลานโล่มเดียวได้60ปลายโตทุกคนเลย แล้วก็สปัดกับปั่นเธอลานแน่เพราะว่า หลานถ้าได้เคยกินสปัดได้กินเธอสองเธอแล้วทุกคนเลย ก็ได้ปั่นเธอหลานเธอก่อนนี่นะแต่นี่สปัดโคมีเมดนะโคเอาเครื่องนึง เก็บไว้กินแน่ลายมือแน่ทุกคนเพราะว่ามันหลายเคยนี่นะ ได้100ปลายสปัดจะได้มาแกะกาบเอาแล้วก็จะได้หาอยู่กินนะทุกคนเลย แกะกาบมันออกให้มันยังตัวคนขาว นี่มันจะอ่อนนะทุกคนเลย มันทอดเอาผู้เดียว ทอดเอาผู้เดียวพองล่มมันโดแวบเนาะเนาะ แกะเอาผู้เดียวต้องหลายตัวเลยตัวนี้นะ มันออกแต่ซาบมันนะทุกคนเลย นี่มันออกผู้เดียวมันนะ นี่อันนี้มันกำลังจะเตะออก การครั้งนี้เนี่ยเธอนี่นะได้หลาย ได้100 ปลายพุ่นนะ แต่อันนี้ก็สปัดซิลิโคไว้ครึ่งนึง แล้วก็ไว้มากินในครึ่งนึงทุกคนเลย นี่ กำลังเตะออกนะ อันนี้ออกเรียบร้อย แต่อันนี้มันยังไม่ออกนะ อันนี้มันยังไม่ออก นี่ทีนี้ก็ถอดออกละ นี่ก็เตะออกละ ทุกคนอันนี้ก็สปัดแกะแล้วนะที่สปัดกับซิได้ล้างแล้วก็ไปคู่ก็ทุกคนไปสปัดคู่เอามีหมดนะคู่เอาครึ่งนึง เดี๋ยวนี้สปัดแกะแล้วล่ะ ที่เราไปหาให้อยู่ให้กินกันทุกคนได้ ปัดมาล้างโคก่อน นี่ เดี๋ยวมาโคก่อน นี่ทุกคน เอามาอันนั้นก็จะได้ห้องปรุงคือก็ทุกเลย เก็บโน่ จะได้ค้างหม้อก่อน น้องคุณปองมันก็มาแล้วก็รับทุกคนเลย หอมเด้ กระเทียม โคไว้กินมื้อเช้านะ เพราะว่ามื้อนี้นะสปัดกินข้าวอิ่มมันนะ อันนี้นะโคไว้กินมื้อเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนเช้านะ ถ้าเฮาว่าจะโคให้กินตอนเช้านะ พอดีย่ามันอ้อตะกาบมันนะ เดี๋ยวมันป่งปีก่อนทุกคนเอ้ย ก็เลยเฮ็ดกินไว้ เดี๋ยวที่เหลือก็สปัดกะสิได้ต้มไว้นะ ต้มไว้กินมื้อหน้า เอามื้อแช่ตู้เย็นไว้ทุกคนเอ้ย เพราะว่าอันมันหลาย แล้วก็สปัดกะเฮ็ดกินครึ่งนึง แล้วก็สปัดกะสิได้ต้มไว้ แล้วก็มื้อแช่ตู้เย็นทุกคนเอ้ย อันที่เหลือนะก็ เพราะว่าคันบีเฮ็ดกินบีได้ต้มไว้ก็เดี๋ยวมันสิอ้อนะทุกคนเอ้ย ตอนนี้ก็น้ำแห้ง สปัดก็สิได้มาปรุงก่อนนะ เดี๋ยวสปัดก็ปรุงก่อน นี่น้อยเนาะ นี่ เดี๋ยวสปัดโคแล้ว แล้วก็สปัดก็สิได้ต้มอันที่เหลือไว้นะทุกคน ต้มไว้กิน ไว้กินเพื่อเทื่อหน้านะ หม้อต้มเฮาทุกคน หม้อบักใหญ่นะ เดี๋ยวเฮาสิได้ค้างไว้ก่อน เดี๋ยวเฮาก็มาล้างอันที่เหลือนะ ล้างแล้วก็เฮาสิได้ต้ม เดี๋ยวมันเอาตะกาบนะ อันนี้ต้มนะทุกคนเลย เดี๋ยวสปัดก็สิได้ต้มไว้นะ ปัดก็ค้างหม้อไว้แล้วนะ เดี๋ยวเฮามาอันเสิร์ฟก่อน เสิร์ฟต้มก่อนนะ เอาล้างก่อนเลย อันขะลนเนาะกะ ตีกันเลยทุกคนเลย ปู่เพิ่นตีอ่ะ เหล็ก อันขะลนเนาะกะ สิได้ต้มแล้วก็เอามือแช่ตู้เย็นไว้ทุกคนเลย ทุกคนเฮาต้มอันเพราะว่าเฮาป้าเฮือน้ำมันเดือดแล้วเฮาก็ได้เอาลงก็สิได้ปรุงแล้วเฮาไม่ได้ต้มเหิงไว้ทุกคนเลย เนี่ยมันเวฟเนี่ยมันบีนั่นนะ เดี๋ยวมาปรุงก่อน ปรุงแล้วก็ซื้อเลย เดี๋ยวเฮามาตักใส่กระซ้ำคือเก่าทุกคนเลย นี่ทุกคนตักแล้วล่ะ อันนี้สปัดกะสิได้ปะไว้ให้มันเย็นนะ ตัวใหญ่นะมัน ทุกคน อันคลิปนี้กะ มีเพลลายนะ มีเพลลายนะ อันกะไปก้านอันแมงว้างกะตามที่อัน FC เพิ่นขอมานะ เฮาไปก้านอีกเด้อ เฮาเบิ่งอีกทุกคนเอ้ย เดี๋ยวสปัดกะได้ไปก้านแล้วนะ ไปเทื่อนี้รอบนี้นะ ถือว่าหมาน ถือว่าหลาย ทุกคนเอ้ย มันออหลาย ไปก้านมื้อนี้นะ ไปก้านสามคนก็ได้ 100 ปลายนะ ไปก้านแป๊บเดียวก็มา มีถึงชั่วโมงทุกคนเอ้ย เพราะว่าอัน ไปก้านดึกก็เพราะว่าบ่ได้ไปดึกนะ น้องสมปองกับเพิ่นไปนำ ไปก้านแป๊บเดียวแล้วก็มา ถือว่าได้หลายนะ เดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้กะสิได้จบเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปหน้าวิดีโอหน้ากะพบกับสปัดใหม่ ก่อนที่จบกะสปัดกะขอขอบใจ FC เนาะ ที่เข้ามาติดตามแล้วกะรับชม เป็นกำลังใจให้สปัดตลอดมาเนาะ สปัดกะขอขอบใจ FC ทุกคนเนาะ สบายดี